ภาษากำลังกาย
ได้กูจัดการให้เพื่อน
นะมะอะอุนะมะอะอุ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 อะอะนะมะอะอุ โอ้มึงวิ่งไปมึงเจอมันสวนมา100%
เออ เป็นอ๋อ มาเนี่ยเอ๊ะ กุญแจดอกสุดท้ายมันอยู่ตรงประตูแล้วเพื่อน
ฮาคูนามาตาตา
เหรอ
แม่งว้าวอยู่ตรงหน้า จังหวะโคตรเหี้ย
อ๋อไอ้ต้าตายเหรอ
มันปิดผนึกกูไอ้เหี้ย
กูดาวัดแม่งว้าวมาอยู่ตรงหน้า
ปิดผนึกกูไอ้เหี้ยคุยโคตรเด็กเหี้ย
แม่งว้าวมาอยู่ตรงหน้าเลยว่าแบบเป็นไงเพื่อน เดี๋ยวกูสเวย์ให้เพื่อน
แล้วกุญแจมันอยู่ไหนวะ อ้าว
กูแตกเลย
ไม่ใช่กูมีกุญแจสองดอกแล้วนะเว้ย ยังอีกเหรอวะ
ไอเด็กมันเงียบไปแล้วกูตายแก
เออกูเห็นมันเดินไปฆ่ามึงแล้วมันก็เดิน
สวยอะภาพสวยไปโอเจอกันเว้ย
โอ้ยเหี้ย
ภาพแบบในโทรศัพท์โคตรชัดอะ
สุดท้ายไงแล้วก็ไปเปิดห้องสุดท้ายแล้วก็จะชนะเว้ยเอ้าทำไมมันตายวะ
ต้า
ไม่เพื่อน
เดี๋ยวกูรอด
ต้า ทำไมหน้าจอมันดำอ่ะ
แล้วเอ้ากูตายไงเมื่อกี้
อ๋อ หายละ
โอ
เฮ้ยทำไมเสียงออกมาทางเนี้ย
ว่าไงป่ะ
เจอกันเว้ยเพื่อน
ไอ้เหี้ย เอ้ยกูตายอีกรอบได้ไอ้เหี้ยเย้ ดีไปดีดอบดอบเยี่ยเยี่ย
เนี่ยเก็บกุญแจตรงไหนวะเนี่ยเหรอ
ไปตีเหี้ย นี่เพื่อนไปแล้ว
อ๋องั้นเราก็จะตายแล้วแหละเพื่อนเพราะมันมาแล้ว
ดีไปดีดอบ ตามมาแล้ว ไอ้เหี้ย ไปเซ็ตหย่อสูตรต่อตีหมอสองห่อใส่ไข่กู
อ่ะโอเคถ้ามีกุญแจ
ดังแม่งเลย
มานี่มานี่ถ้ามีกุญแจมานี่มานี่เร็ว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 อยู่ข้างในไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดประตู
นี่อะไร
ตี
นะอ้าวโอ้หายไปไหนวะ
เอ้า
มึงกูเปิดประตูไม่ได้อะ
แต่กูไปแล้วไอ้เหี้ย
ไปด้วยเพื่อน
กูหมอบอ้าว
ไปด้วย
โอ้
อ้าวชิบหายแล้วเพื่อน
<laughs>
Double kill ไปยังวะ อุ้ยเหี้ย
อ๋อต้องหากุญแจเหรอ
กูมีกุญแจอ๋อ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยขังเมียไว้ในบ้านขังเมียไว้ในบ้าน
ปิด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 
เฮ้ยมึงปิดดิมึงปิดมึงปิด
ปิด ปิด ปิดดิเหี้ยเอา
เอาแล้วมึงเปิดหาเหี้ยเลยล่ะเอาเหี้ยโอ้ไอ้เหี้ยปิดปิดเอาไอ้โอไอ้โอ
ปิดปิด กูกดปิด